เดียว
เนี่ยดูเนี่ย ไอ้ต้นลูกแดงนู่นน่ะ
แย่เนาะ
เนี่ยมันเนี่ย
อินทผลัม บางลูกก็แต่เขาหวานอยู่หวานมาก นี่เจอผู้เชี่ยวชาญนะ
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
ถ่ายหรือเปล่า ถ่ายหรือเปล่า
อันนี้พันธุ์อะไรป๋า
ถ่ายหรือเปล่า
ได้
ถ่ายหรือเปล่า
ได้
ถ่ายหรือเปล่าเนี่ย
ได้ดิ
แล้วเสียงอ่ะ
เอาใส่เอาโทรศัพท์ก็ได้ถ้าเงียบอย่างนี้เอาใส่โทรศัพท์เลย
ลุง มานี่เลย นี่ อันเนี้ย อันนี้บาฮีใช่ไหม
ใบฮีเหลืองครับ
บาฮีเหลือง แล้วมันทำไมไม่เหลืองอ่ะ
ยังไม่ยังไม่สุกครับ
อ๋อนึกว่ายังไม่ได้ทาสีอะไร
เดี๋ยวมาพรุ่งนี้เดี๋ยวพ่นสีฮะ
นี่เป็นพันธุ์บาฮีเหลืองฮะแล้วผมเชื่อแน่ว่า สายพันธุ์ของแกเนี่ยนะ ผมท้าได้เลยเอาหยิบมาแล้วมากินกันระหว่างสวนต่อสวนเนี่ยนะ ผมว่าสู้ของลุงหน่วยไม่ได้ ผมเนี่ยจอมกินเลยทั่วหมดวิเชียรบุรีกาญบุรี เชียงใหม่ โคราชที่ไหนก็ช่างอะผมไปกินมาหมดแล้ว สวนลุงหน่วยเนี่ยไม่รู้แก แกมีสารอะไรของแกเนี่ยลุงหน่วยใส่อะไรเนี่ย ใส่อะไรมันถึงมาหวานกับเขาเนี่ยใส่อะไร
มีเล็กน้อย
อ่ามีเล็กน้อยแต่แกไม่บอกนะแต่มันเป็นอันตรายไหมล่ะ
ไม่กล้าการันตีได้เลยถ้าอันตรายผมไม่กินหรอก
มันเป็น ปุ๋ยชนิดหนึ่งที่ไม่มีสารเคมีนะแก ไปค้นพบของแกเนี่ยแล้วแกก็ไม่บอกใครเลยเพราะกลัวคนจะมาแข่งกับแก นี่นะครับรออีกอันนี้ก็ผมว่าอีกสองอาทิตย์อะลุง สองอาทิตย์อะผมว่าตามที่ผมดูแล้วนะ
นี่คือ ต้อง ต้องมีถึงยี่ ยี่สิบวัน
มันมีเหลืองบางอันแล้วก็เขียวแซมเงี้ย
ยี่สิบวัน
ที่ไร่ผมก็มีแบบนี้เลยแต่ว่า ความหวานเนี่ยมันก็พอสู้กันได้นะเพราะลุงนวยผมขโมยสูตรลุงนวยไป แต่ว่าเรื่องลูกใหญ่ของแกใหญ่จริง แล้วก็กรอบแล้วก็หวานเนี่ย
เรื่องกรอบไม่แน่นอนเลย
อืม
เรื่องกรอบ
เดี๋ยวเราจะไปดูอีกสายพันธุ์หนึ่งเขาเรียกเลสอะไรลุง
อัมเอสอาหาร
อัมเอสดาฮานผมก็เรียกตามชื่อสีมันนะมันเป็นสีแดงเลยผมก็เรียกเลสเลสเลส ไปเดี๋ยวไปดูกัน สวยมากแล้วก็ ไอ้พันธุ์นี้ผมว่าอาทิตย์หน้าก็คงจะวิ่งหัวชนกันแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้ยังเหลืออีกนิดเดียวเนาะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เดี๋ยวไปดูกันครับ
ใกล้ใกล้
โอ้แล้วจะเอาที่ไหนไปฝากพวกผู้ใหญ่เขาละลุง
ไม่มี
หาสักอันหนึ่งสิ
ลองเดินดูได้เลย
โอ้แค่นี้มันไม่มีแล้วจะไปเอาที่ไหน
เดินดูได้เลย
อันนั้นน่ะหวานอันนั้นที่ผมเก็บไปตรงไหนไม่รู้แถวนี้แหละ
ต้นไหน นี่ต้นนี้นั่นน่ะ
ต้นนี้เหรอ
เออ
อ่าแล้วมันไปไหนหมดล่ะ
วันนั้นน่ะ ก็หมดแล้ว <laughs> เดินดูได้เลยมี
ใช่ต้นนี้เหรอลุง
มีพอใจตัดเลย
ใช่ต้นนี้เหรอ
ต้นนี้น่ะ
เดี๋ยวจะได้
เขียว
เดี๋ยวกินไม่ได้
ไม่มีสุก ลองเดินดูแถวนี้สิพี่ แถวเนี้ย เดินดูสิ
แหวกดูแหวกดูว่ามันแหวกดูว่ามันเหลืองไหมทางนี้ทางนี้นี่นี่นี่ สองแถวนี่เราแหวกทีละต้นทีละต้นดูเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาไปฝากพวกผู้ใหญ่เขานัดเขาไว้ว่าวันนี้จะมาสวนลุงนวย แล้วก็จะเอาไปฝาก ผู้ใหญ่เขาเห็นในที่ผมไลฟ์สดไปเขาอยากกิน โอ้มาผิดหวังอีกแล้วเนี่ยต้องสงสัยจะเป็นสองอาทิตย์นะครับ ถึงจะ กินกันได้แบบหวานไม่มีติดฝาด ตอนนี้ยังฝาดนิดๆ เดินไม่ได้ละ โอ้
เเนี่ยเพิ่งจะเข้าได้เมื่อเช้ามายังเข้าไม่ได้เลยเนี่ย
เลนเลยใช่ไหม
แหวกเลยบอยแหวกดูดูงั้นไม่เห็นหรอกแหวก
เจอเหลืองจัด ชิมแล้วเรียกเลยตัดเลย ผมก็ไม่ได้เข้ามาหลายวันเนี่ย
ถ้ามันไม่มีมันก็ไม่มีทั้งนั้นแหละไม่ต้องแหวกกี่หมื่นต้นละ ชิมดิชิมดู
เออ
จะไปดูนะต้นนู้นต้นที่สุกอ่ะ
เจอแล้วเจอแล้วแต่ไม่รู้ผ่านป่ะนะ
ผ่านไหม
แต่ไม่รู้ผ่านหรือเปล่าเจอแล้ว
โอ้ลูกเยอะเลย
ไม่ได้
เขียวเลย
พรุ่งนี้จะไปที่เขาประชุมกันนะรัฐสภา
ไม่พอเขียวเลย
หวานไหม
เอาไปเสียชื่อ
เสียชื่อเสียชื่อไม่ได้ โอ้ยนี่ไม่ได้นั่นสู้วันหน้าไม่ได้
น่าได้แต่เอาไปมันมันไม่จัดเอาไปมันเสียชื่อพี่
หน้าหน้า ไม่ได้ไม่ได้
ใกล้เคียงสุดแล้วป่ะอันเนี้ย ที่เหลือไม่มีเลยที่เหลือเขียวหมดเลย
เขียวแต่มันหวานนะมันหวาน กรอบหวานเหมือนเดิม
เหลือไหม
โอ้โหทุเรียนขึ้นเท้านะฮะ
จะเป็นรุ่นของมัน ลูกไม่โต
เขียว
อ๋อลูกยังไม่เต็มที่ใช่ไหม
ไม่เต็มที่ ต้องประมาณยี่สิบวัน จะเริ่มมียี่สิบวันเริ่ม
นี่พอได้ไหมป๋า มันเหมือนจะได้อะ แต่มันก็มีเขียวหน่อยเดียว
ไม่ผ่าน อ่ะชิมเลย กินต้องกินตามนี้
ขวาง
จับหัวท้าย
อ๋อกัดกลาง
เออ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 
โอ้
ฟาดอยู่ตูด
ฝาดดูฝาดดู
ฟาด
อันนู้นอร่อยกว่า
ได้เอาเลย
อันนี้อันเมื่อกี้อะ
หวานนะ
หวาน
มีข้อเดียว
ไม่มี
เขียวหมดแล้ว
อืม มีนู่นน่ะที่ว่าแดงหน่อยที่ว่า แล้วแต่มันฝาดอีนั่นวันที่ไม่ได้
ว่า พูด ไป ไปถ่ายต้นแดงไป ว่า ว่า มันป่า
ช่อนี้กับช่อเมื่อกี้ มันก็ฝาดทั้งคู่อ่ะ
อินทผลัมเอาลูกยังเขียวเลยนะนี่โอ้โหยังไม่โตต้นนี้ อันนี้เป็นเดือนนะกว่าจะโต นี่สวนอินทผลัมครับ ของลุงหน่วยที่อยู่บางเลนนะ โอ้ เรามีเอี่ยวอยู่ นะได้กินแล้วก็อร่อยชุ่มคอ โอ้นี่ต้องปลูกห่างขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ตายละ ยอดมันยิ่งกว่ามะพร้าวอีก